สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เลยค่ะ ปารีสนะคะอาศัยอยู่ที่ลอนดอน แต่ว่าบ้านปารีสเนี่ยจะอยู่นอกๆตัวเมืองนิดนึง ฉะนั้นเวลาปารีสไปไหนเนี่ยปารีสก็จะต้องนั่งรถเข้าไปเปลี่ยนรถที่ตรงสถานี Paddington ค่ะ วันนี้ปารีสก็เลยจะพาเพื่อนๆไปชมสถานี Paddington นะคะ ซึ่งคาดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินชื่อของสถานี Paddington นี้กันมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวปารีสจะพาไปดูค่ะว่าสถานี Paddington มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
นี่ค่ะในที่สุดเราก็มาถึงสถานีรถไฟลอนดอนแพดดิงตันแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นสถานีรถไฟหลักอีกสถานีหนึ่งของลอนดอนเลยทีเดียวค่ะ สถานีรถไฟนี้ก็จะมีรถไฟหลายสายจอดอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Heathrow Express และ TfL Rail ที่เชื่อมต่อไปยังสนามบิน Heathrow ค่ะ ซึ่ง TfL เนี่ยจะทำการ rebrand ใหม่และเปิดตัวเป็น Elizabeth Line ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2022 นี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ ยังเป็นรั้วปิดอยู่เลยปารีสยังพาเข้าไปชมไม่ได้เนาะ แล้วก็หลังจาก TfL Rail ทำการ rebrand ใหม่เป็น Elizabeth Line นะคะ นี่ก็จะเป็นตารางในการเชื่อมต่อนะคะ จาก Paddington ไปที่ต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน Heathrow แล้วก็ไปยังสถานีอื่นๆในลอนดอนเลยค่ะ ซึ่งผู้ที่มาเยือนสถานีลอนดอนแพดดิงตันสามารถเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ หรือว่า London Underground ไปที่อื่นๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟสาย Circle Line District Line Hammersmith and City Line หรือว่า Bakerloo Line ค่ะ นอกจากนี้ที่สถานี Paddington ยังมีรถไฟสาย Great Western Railway หรือว่ารถไฟสายตะวันตกนะคะ ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังฝั่งตะวันตกของลอนดอนค่ะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวลอนดอนสามารถขึ้นรถไฟสายนี้ออกไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมชื่อดัง นอกตัวเมืองลอนดอนได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังวินเซอร์ สโตนเฮนจ์เมืองบาส เมืองบริสโตล หรือว่าที่อื่นๆได้อีกด้วยนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า Paddington นี่เป็นจุดศูนย์รวมจริงๆเลยค่ะ เรามาชมบรรยากาศภายในชานชาลากันค่ะเพื่อนๆสถานีรถไฟ Paddington เป็นสถานีชุมทางรถไฟ 14 ชานชาลาค่ะ โดยแพลตฟอร์มที่ 1-8 จะเป็นเส้นทางออกไปสนามบิน หรือเส้นทางระยะไกลค่ะ ส่วนชานชาลาที่ 9-14 จะเป็นเส้นทางออกไปในส่วนของชานเมืองค่ะ สถานีรถไฟแพดดิงตันก็จะคล้ายๆกับสถานีรถไฟชุมทางที่อื่นๆ ที่ภายในสถานีจะมีร้านค้าต่างๆ ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารที่ต้องเดินทางไกล สามารถจับจ่ายซื้อของไปไว้ทานบนรถได้ตามสะดวกค่ะ มุมนี้แพริสชอบมากเลยอ่ะ เขามีแบบว่าเป็น Train Service Detail ให้เราเปิดดูได้ด้วยเหมือนเราเปิดหนังสือเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ นี่เป็นไง โอ้ยเปิดได้ด้วย ทางด้านนี้ก็จะมีแผนที่ของรถไฟในลอนดอนนะคะ โอ้โห หลายสายมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีตารางเวลาของรถไฟด้วยค่ะ ซึ่งพาริสบอกตรงๆว่าพาริสยังงงๆดูตารางแบบนี้ไม่เป็น แล้วก็ทางด้านนี้สำหรับรถไฟสายตะวันตกนะคะ Great Western Rail นะคะ เราสามารถเอาตารางเวลาที่เป็น QR code แบบนี้กลับไปสแกนดูก็ได้ค่ะ หรือจะเข้าผ่านเว็บไซต์ก็สะดวกค่ะ สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางไปเที่ยวฝั่งตะวันตกนะคะ สามารถมาซื้อตั๋วได้ที่ตรงที่ขายตั๋วตรงนี้เลยค่ะ หรือถ้าใครที่ชอบความรวดเร็วนะคะ ก็สามารถที่จะมาซื้อตั๋วที่ตู้ขายตั๋วอัตโนมัติได้เลยค่ะ เดี๋ยวแพริสจะลองกดดูนะคะ อ่ะ เราไปเที่ยวไหนกันดีล่ะ เพื่อนๆ อ่ะ กดเลย ซื้อตั๋ว เดี๋ยวลองไปดูที่บัสแล้วกันนะคะ ออกนอกเมืองไปนู่นเลยค่ะ บัสปา มีหลากหลายราคามากเลยค่ะ ราคานอกชั่วโมงเร่งด่วน ราคาแบบว่าตั๋วเที่ยวเดียว ตั๋วไปกลับ หรือตั๋ว First Class งงไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ปารีสถ้าจะซื้อคงไปซื้อที่เคาน์เตอร์ดีกว่าค่ะ เพื่อนๆทุกคนมาดูมุมนี้สิ เหมือนสนามบินเลย มีรถเข็นให้ด้วยอะดูสิ เผื่อใครมีสัมภาระเยอะนะคะ ก็ใช้รถเข็นไปเลย แต่ว่าดูแล้วมีกุญแจล็อกนะคะ ไม่น่าจะฟรีค่ะ เขาให้ใช้ฟรีอะทุกคน แต่ว่าเราต้องใส่เหรียญ1ปอนด์เข้าไปก่อน ก็ประมาณ 46-47 บาทอะ แล้วพอเอามาคืนเราก็สามารถเอาเหรียญคืนได้ ทางด้านนี้เขาก็มีโซนให้จอดจักรยานด้วยอะทุกคน อยู่ในกลางสถานีเลยอะ ทุกคนเห็นรูปปั้นขวามือตรงนั้นไหมคะที่นั่งอยู่เดี๋ยวแพริสจะพาเข้าไปดูใกล้ๆว่าเขาเป็นใคร และนี่ก็คือมิสเตอร์อิแซมบาร์คิงดอมบรูเนลนะคะเป็นผู้ออกแบบสถานีรถไฟแห่งนี้ค่ะเขาเป็นวิศวกรโยธาชาวอังกฤษค่ะโดยชื่อเขานี่จะดูแปลกๆใช่ไหมคะเพราะว่าชื่อเขามาจากชื่อคุณพ่อเซอร์มาร์คอิแซมบาร์บรูเนลผสมกับชื่อแม่โซเฟียคิงดอมค่ะก็เลยกลายเป็นชื่ออิแซมบาร์คิงดอมบรูเนลค่ะ นี่เขาบอกว่าเป็นรูปปั้นที่พูดได้ด้วยให้เราสแกนแล้วโทรไปหารูปปั้นแล้วก็คุยกับเขาได้ค่ะ
Hello. Isambard Kingdom Brunel here. So, you made it to Paddington, I see. Trying to get somewhere, I suppose.
Yes.
Well, I understand your plight. My whole life was about trying to get somewhere. To get to the other side.
เป็นไงเท่ไหมคะเพื่อนๆแพริสได้คุยกับผู้ออกแบบสถานีรถไฟแพดดิงตันด้วย
ทางด้านนี้มีรูปปั้นชายและหญิงแห่งทางรถไฟสายตะวันตกนะคะ ผู้ถวายชีวิตแด่พระราชาและท้องที่แห่งนี้ สร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนที่รับใช้บ้านเมืองในช่วงสงครามโลกค่ะ
หากเพื่อนๆเข้าประตูของสถานีมาทางด้านตะวันตกนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอกับ หมี Paddington Bear ค่ะ ซึ่งนอกจากหมีแพดดิงตันแล้วนะคะ
ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของชานชาลานะคะ จะมีนาฬิกาที่มี3หน้าปัดที่เหมือนกันค่ะ ใบหน้าตรงกลางตั้งฉากกับชานชาลา และใบหน้าทั้งสองข้างทำมุมเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถมองเห็นได้ทั้งสองด้านเลยค่ะ หน้าปัดจะทำจากวัสดุโปร่งใสเพื่อให้สามารถรับแสงด้านหลังได้นะคะ แล้วก็มีการออกแบบโดยใช้เลขโรมันดั้งเดิมเป็นเลขชั่วโมงค่ะ คือเลข4เนี่ยจะเป็น4ขีด แต่ว่าจะไม่ใช่แบบเลขโรมันที่เราเคยเรียนที่เป็นตัว I แล้วก็ตัว V ค่ะ เป็นนาฬิกาเก่าที่ยังมีการซ่อมบำรุงให้เดินได้ตรงเวลาค่ะ
ซึ่งใต้นาฬิกาเราก็เจอกับเก้าอี้หมีแพดดิงตันค่ะ เมื่อพูดถึงสถานีรถไฟแพดดิงตันแล้วจะอดนึกถึงซีรีส์วรรณกรรมสำหรับเด็กเรื่องหมีน้อยแพดดิงตันของไมเคิลบอมไม่ได้เลยนะคะ เขาเป็นนักเขียนชาวอังกฤษค่ะพาริสไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยดูหรือเคยอ่านเรื่อง A Bear Called Paddington หรือเปล่านะคะ แต่เนื้อเรื่องย่อๆประมาณว่าเป็นการผจญภัยของหมีตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่กับป้าลูซี่ที่ ดักเคสเปรูนะคะ แล้วป้าย้ายไปอยู่บ้านพักหมีชรา ก็เลยส่งเจ้าหมีน้อยลงเรือมาที่ลอนดอนเพื่อได้เรียนรู้โลกกว้าง แต่เจ้าหมีดันหลงทางอยู่สถานีแพดดิงตันค่ะ ป้าลูซี่เป็นหมีรอบคอบนะคะ ได้แขวนป้ายไว้ที่คอเจ้าหมี เป็นข้อความที่เขียนว่าช่วยดูแลหมีตัวนี้ด้วย ฉะนั้นขณะที่หมีตัวนี้ ตัวสีน้ำตาลผู้ซึ่งสวมหมวกสีแดงที่ลุงให้มาเนี่ยกำลังนั่งงงๆอยู่ที่กระเป๋าเดินทางนะคะ ที่สถานีแพดดิงตัน ครอบครัวบราวน์ที่กำลังมารอรับลูกสาวเห็นเข้าเลยอดสงสารไม่ได้ค่ะ จึงรับเจ้าหมีน้อยมาอยู่ด้วย แต่เนื่องจากว่าชื่อภาษาเปรูของเจ้าหมีเรียกยาก ครอบครัวบราวน์จึงตั้งชื่อให้ใหม่ตามสถานีรถไฟว่าแพดดิงตันค่ะ เพื่อนๆแพริสเพิ่งจะคุยกับหมีแพดดิงตันจบค่ะสำหรับวันนี้แพริสลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ